เงินของเราเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เข้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการซื้อเหรียญ btc นะครับ เข้ามาหน้านี้นะครับผมกดคำว่าซื้อนะครับ ง่ายๆเลยให้เรากดที่คำว่า Market นะครับ แล้วก็เลือก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็คือซื้อทั้งหมดเลยนะครับ มันก็จะซื้อให้เราอัตโนมัติเลยนะครับผม อ่านะครับ กดตกลงนะครับ เรียบร้อยนะครับ กดตกลงนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็ได้เหรียญ btc แล้วนะครับ นี่นะครับผม btc เข้ามานะครับ เราจะทำการส่งเข้าไปในฟรีบิตโคนะครับ เราก็กดคำว่าถอนนะครับ ก็กดตามผมได้เลยนะครับ กด อ่า นะครับ เราก็ไปนำเหรียญ ฟรีบิตโคนะครับ เราก็